เพื่อนๆวัยเดียวกันหลายคนถามบอกว่าทำไมพี่อ้วนทำไมถึงเป็นคนดูสดใสแข็งแรง เป็นคนที่ดูแล้วดูไม่เหมือนคนอายุ อ่าเลขหกเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาไปเลยว่า เราก็เป็นคนกินวิตามินเยอะนะคะเป็นคนนอนหลับเยอะนะคะเป็นคนกินน้ำเยอะ และให้ความสำคัญกับอาหารมื้อเช้าที่จะกินเต็มที่เลย หลักๆก็จะเป็นอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ศรัทธาในเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันที่ได้มาจากธัญพืชต่างๆนะเพราะมันเป็นงานวิจัยหมดเลยนะคะพี่อ้วนกินน้ำมันงาดำนะคะ ซึ่งเซซามินเยอะมากนะบำรุงสมอง แล้วก็ยังมีกินตัวที่เขาเรียกว่าน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว ซึ่ง gamma oryzanol เยอะมากนะคะ แล้วก็ยังมีเมล็ด flax นะคะ น้ำมันงาขี้ม้อน evening primrose oil ขมิ้นชันนะคะ แล้วก็คอลลาเจน type two ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกเลยว่าเราก็กินเป็นประจำ สมัยก่อนก็กินทีละกำหนึ่งนะ โอ้โห เอามาใส่มือกำกิน ดีไหมก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาว่าทุกอย่างมันคือบำรุงร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วก็ทำให้ร่างกายเราลดอัตราอัตราเสี่ยงในการเจ็บป่วยนะคะ ก็กินเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายเลยนะคะเซเว่นคอลลามีนตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่าตอบโจทย์พี่อ้วนมาก เพราะมันมีทุกตัวเลยอยู่ในเม็ดนี้ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกินอาหารเสริมซ้ำซ้อนนะคะ ก็กินประมาณสักวันละเม็ดสองเม็ดแค่นั้นเอง เซเว่นคอลลามีนนะคะ มีเจ็ดสารสกัดธรรมชาติที่ว่าทรงประสิทธิภาพมากๆ พอกินเป็นประจำเสร็จแล้วเนี่ยไออาหารเสริมที่มันเป็นกำใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ต้องกินละเอาแค่นี้พอเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากกินเหมือนพี่อ้วนนะคะเซเว่นคอลลามีนตัวนี้พี่อ้วนแนะนำเลย เกี่ยวกับเรื่องการบำรุงสุขภาพค่ะ